ถวายดอกไม้ปู่ค่ะ ได้มาทำตามสัญญากับปู่แล้วนะ มีอะไรเพิ่มเติมปู่บอกหนูได้นะคะ หนูกลัวทำไม่ถูก
แค่เจ้าตั้งใจนั่นแหละครับ มันภาวนาทำใจให้ผ่องใส ขณะที่ทำให้ปล่อยวาง อย่าขุ่นมัวข้องใจอะไรเล่า ให้เจ้านั้นตั้งใจกันเถิดหนา ทำตามที่ข้าบอกนั่นเถอะครับ ชีวิตหนาก็จะเจริญรุ่งเรืองไง
สาธุ สาธุ
เราเอ่ยขานบอกกล่าวกันทุกหน
สาธุ ค่ะ
เราบอกทุกคนด้วยนั่นเล่า
ค่ะ
ว่าเราเป็นลูกพระพุทธเจ้ากันนั่นแล
ค่ะ
ซื่อสัตย์แท้อยู่ในศีลทานนี้หนา ทำมาหากินอาชีพชอบนั่นแหละครับ ก็ใช้วาจาให้ตรงกันนั่นเอ๋ย การอยู่เย็นเป็นสุขจึงมาเยือน ใช้คำเคลื่อนเอ่ยขานสวดมนต์ด้วยนั่นหนา ภาวนาด้วยกันมีเมตตานั่นแหละครับ เจ้าก็จะอยู่เย็นเป็นสุขหนาข้าแลเห็นเช่นนั้นนั่นเอ๋ย
สาธุสาธุ อนุโมทนา ขอให้ปู่ได้บุญกับหนูทุกบุญนะคะ ถวายดอกไม้ให้ปู่ด้วยค่ะ สาธุ ขอบคุณปู่นะคะ ที่ดูแลหนูและลูกๆและครอบครัวหนู แล้วก็ให้คำสอนหนูที่ดี
ให้เจ้าและครอบครัวเจ้า เป็นคนดีมีศีลธรรมนั่นแหละหนา ทำมาหากินก็ให้อยู่ในศีลนั่นแหละครับ เทวดาก็คุ้มครองไม่ไปไหนกันหรอกเอ๋ย
สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตซับน้ำตา
ขอ
ลูกน้อมถวายดอกไม้ปู่เจ้าค่ะ ลูกน้อมถวายด้วยจิตศรัทธาเจ้าค่ะ ปู่เจ้าค่ะ แล้วลูกจะไปบอกทั้งบ้านอย่างไรได้ เขาจะได้ไม่ประมาทลูก เขาจะได้ไม่ขุ่นมัวลูก ปู่ช่วยหาอธิบายทางออกให้ลูกด้วยค่ะ
ไม่ยากเย็นหรอกเจ้าเอ๋ย ใช้ใจเจ้าเองเลยนั่นแหละนะ เอ่ยบอกเขาดิ่งดิ่งนิ่งนิ่งนั่นแหละครับ บอกเขาหนาว่าเราใจสงบ ขอให้พบที่พักสักครั้งหน่อย ขอให้ค่อยอยู่ในศีลสักพักหน่อยได้ไหมหนา ตอนนี้ใจมันสงบครา บอกเขาแค่นี้หนาทำได้ไหมเล่าเอ๋ย
เจ้าค่ะ ลูกจะทำตามที่ปู่บอก
แค่นี้ไม่ต้องพูดอะไรมาก แค่ขอฝากอยู่นิ่งๆสักพักหน่อยได้ไหม เจอที่สงบอยู่ในใจแล้วแหละครา ขอให้พักพิงใจสักครั้งสักคราวก่อนได้ไหม เดี๋ยวด้วยเหตุการณ์ผ่านไปเล่า เดี๋ยวเจ้าก็จะเจอทางออกนั่นแหละนะ ไม่ยากเย็นขอให้ใจเรานิ่งนั่นแหละคราถึงเขาพูดอะไรมาก็ให้เราเฉยและนิ่งไว้แค่นั้นเอง ความนิ่งความสงบสยบได้ทุกอย่าง ให้เจ้านั้นใช้ใจตั้งนี่แหละนะ ให้เขาเห็นเจตนาของเราแหละครา ว่าเราพบแสงสว่างหนาอยากหาที่พักใจ
เจ้าค่ะ
เชื่อข้าเถิด เดี๋ยวก็เกิดสิ่งดีๆ เดี๋ยวจะช่วยไปดูที่ให้นั่นแหละนะ ไม่ต้องกังวลพูดกับเขาเถิดครา ขอให้ใจเจ้านั่นหนาหนักแน่นไว้แค่นั้นนั่นเอง
สาธุค่ะปู่
ความดีคุณธรรมจะหนุนนำ ให้เรานั้นพบสิ่งประเสริฐเลิศนั่นหนอ อยู่ในแดนดีแล้วสิครา แดนศรีวิไลจะเยื่อนมาแล้วสิเอ่ย หากใครเลยมัวชักช้ากันอยู่เล่า ตกขบวนข้าไม่รู้ด้วยนั่นนะ พระองค์ตรัสแล้วได้ยินไหมเล่าครา ใครไม่ได้ยินข้านี้หนาได้ยินแล้วสิเล่า จะเก็บกวาดดูแลและรักษา
สาธุ
จะนำขึ้นขบวนคันนี้แล้วสิหนอ หากยังชักช้าจะไม่รีรอ จะไม่รอเก็บขบวนใครอีกต่อไป
สาธุ ขอบคุณมากปู่ที่เมตตาลูกหลาน สาธุ
ถึงคราวเจ้าต้องตัดสินใจ แยกเอาไว้แยกให้ออกนะลูกนะ ว่าอะไรสำคัญวันเบื้องข้างหน้า ไม่มีใครช่วยเราได้หนาเท่าตัวเรานั่นเอง เราเจอเรารู้เราเข้าใจ เราเห็นสิ่งแสงสว่างแล้วสินะ เราจะเดินหรือจะวางไว้ย้อนไปกลับไปครา ให้พวกเจ้าใช้ปัญญาพิจารณากันนั่นเอง
เจ้าค่ะปู่
โอ้วันนี้ อ่าทำศีลครบหกสิบวันบวกสิบวันเป็นเจ็ดสิบวันไม่รู้ว่าลูกทำพอเพียงพอที่จะให้พ่อไปเกิดไหมครับ
เจ้าบวชให้ใครกันเล่าแล
ให้คุณพ่อนายทิวพลแซ่บางครับ
ใส่ชุดขาวแล้วสินะ
ครับ
ก็ไปตามบุญที่มีมานั่นแหละครา ก็ได้อยู่หนาไม่มากก็ยังดี
ครับขอปู่อนุญาตพาไปสีไปซื้อใบตองด้วย
ไปวันไหนกันเล่า
เดี๋ยวจะไปวันนี้ครับ ปู่
พรหน่อย
พรอะไรกันเล่าแล
พรให้ลูกเจริญในทางธรรม
จิตสงบบ้างหรือยังล่ะเจ้าหนา
ก็ ยังไม่ค่อยเท่าไหร่จ้ะ
ใช่แล้วรอเห็นยังวุ่นวายนั่นแหละครา เจ้าต้องเร่งความเพียรหน่อยหนานั่นแหละเออ ทำจิตให้สงบนะลูกเอ๋ย เจ้าเจอแสงสว่างเลยแล้วแหละหนา อยู่ที่เจ้าเองนั่นแหละครา จะปล่อยวางหนาหรือยึดครองไว้นั่นแหละ ที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรประเสริฐเรา
สาธุ
ไม่มีอะไรประเสริฐเท่าใจเราหรอกลูกเอ๋ย ให้เจ้านั้นนิ่งสงบไว้แหละครา
สาธ
อะไรมากระทบก็ให้วางและเฉย
ุ
อยู่กับปัจจุบันเข้าใจทุกเหตุการณ์เลย แล้วปล่อยวางเลยให้อยู่กับใจเราแค่นั้นพอ สติปัญญาให้เกิดขึ้น ให้เจ้ารุ่งในทางธรรมแหละหนา
สาธ
ปิดวาจาอันใดไม่ควรเอ่ยออกมา
ุ สา
ให้สงบเสงี่ยมหนาเจริญนะลูกเอ๋
สาธุ
ย เดี๋ยวเจ้าก็จะข้ามมันได้ ขอแค่ตั้งใจหมั่นทำหนา ใช้ปัญญาเลยปล่อยวางแหละครับ
สาธุปู่สาธุ ขอให้ปู่บุญบารมีสูงสูงยิ่งขึ้นไปนะเจ้าค่ะ
ปู่ค่ะ นายบุญคกเชิงอะค่ะจำเป็นต้องไปขอวีซ่าเพื่ออยู่ประเทศไทยต่อค่ะ ต้องหยุดไปสี่วันเจ้าค่ะ ไม่แน่ใจว่าปู่จะอนุญาตได้ไหม เพราะเขาเป็นชาวมาเลเซียเจ้าค่ะ
ไปได้ก็ไปนั่นแหละเล่า แต่เจ้าอย่าลาศีลนั่นแหละหนา ใส่ชุดขาวภาวนาตลอดทางเอ่ย ให้ใจเลยสงบนั่นแหละครา หากเจ้าลาศีลไปนี่เล่า เจ้ามาต่อศีลเจ้าก็ขาดอีกนั่นหนา พวกเจ้าต้องอธิบายให้เขาเข้าใจครา ต้องเดินทางหนาภาวนาตลอดกันนั่นเอ่ย
ได้เจ้าค่ะ เดี๋ยวลูกอธิบายเจ้า
แต่เขาแล้วต้องมาชดนั่นแหละครา ใช่ว่าหนาจะไม่ชดนี่หนอ เดี๋ยวบุญไม่ครบนั่นแหละครา
เจ้าค่ะ
อธิบายให้เขาเข้าใจด้วยนั่นเอ่ย
ได้เจ้าค่ะ Yes แม่อ้อแม่ก้อย will explain to you later right now ค่ะ ใครใครจะเข้า you no
อยากถามปู่ค่ะ ที่ทำให้บรรพบุรุษค่ะ และที่ไม่ค่อยได้นั่งไม่ค่อยได้เดินปฏิบัติ ที่คือทำงานช่วยหลวงพ่อช่วยแม่วันนะคะ บรรพบุรุษจะได้บุญไหมคะ
จีต้องต่อให้อีกนั่นแหละครับ อีกยี่สิบวันหนาได้ไหมกันเล่าเอ่ย
ได้เจ้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้ามาใกล้ๆ
ป่วยเป็นอะไรกันเล่าเอ่ย
หนูไม่รู้โรค
เปิด เออเดี๋ยวนะ ถึงข้างหลังเลย ไม่เป็น ถึงข้างหลังเลยเจ้าค่ะปู่
เจ้าได้ดูหมิ่นดูแคลน ปรามาสใครแทนไหมเล่าหนา
มีไหมคะที่จำได้
อาจจะจำไม่ได้แต่แต่หนูอาจจะจำไม่ได้เพราะบางครั้งหนูก็เคย หนูก็เคยว่า หนูก็เคยว่า
กรรมปรามาสผู้ทรงศีลด้วยนั่นเอง วจีกรรมเลยนั่นนี่แหละ
แม่ต้องการแก้ไขไหม
ต้องการแก้ไข
ต้องการแก้ไขค่ะ
นางต้องทำบายศรีขอขมา เพื่อไถ่ถอนวจีกรรมหนานั่นแหละเอ๋ย อันที่เป็นเผาอยู่ในตัวนี้ ก็เคยเผาพระคัมภีร์หนังสือสวดมนต์ด้วยนั่นหนา นี่คือเวรกรรมนำซัดแล้วสิครา นี่แหละนะเจ้าจะบวชรักษาศีลได้ไหม
ได้ค่ะ
หกสิบวันกันเลยแหละนางเอ๋ย ต้องทำเยี่ยงนี้เลยแหละ ทำบุญหนังสือสวดมนต์สิบเล่มด้วยนั่นครา สังฆทานหยวกยาด้วยนั่นเอ๋ย อย่าลืมพานขอขมาเล่า อธิษฐานขออย่าติดกรรม หากวาจาเคยเอ่ยดูหมิ่นดูแคลนผู้ทรงศีลครา และเผาหนังสือสวดมนต์หนาพระคัมภีร์นี้ด้วยนั่นเอง ทำโดยไม่รู้เท่าถึงการ มันถึงคานต้องชดใช้แล้วสินะ เจ้าต้องทำเช่นนี้นั่นแหละครับ นี่แหละนะแลเห็นกรรมเป็นเช่นนั้นนั่นเอง
หลวงตาบอกว่ามีเด็กด้วยเจ้าค่ะท่านเทวดา ไม่แน่ใจว่าจะ สื่อเลยหรือว่าจะ ไว้ทีหลังอะเจ้าค่ะ
ไว้ทีหลังกันก่อนนั่น
เอาไว้ทีหลังอันนี้เอาเคสนี้ก่อน
แต่ว่า ตาแยกมาให้ผมแล้วแต่มาอยู่กับผม หลวงตาตั้งชื่อให้แล้วว่ากองทองให้ผมมาบวชอีกสิบห้าวัน
ได้ไหมเจ้าค่ะหลวงท่านเทวดา
สุดแล้วแต่ท่านเถิด
ก็แล้วแต่หลวงตา
ถ้าเจ้ารู้เช่นนั้นก็ทำเถิดหนา
ตาม
แต่กรรมตรงนี้แลเห็นเส้นวาจา
แต่ของแม่ก็แยกไปเป็นวจี
สัจธรรมเจ้าหนาไม่มีด้วยนั่นเอง
โอเคก็พร้อมเนาะ มาเริ่มช่วงไหนดีแม่เมษาช่วงวันที่เท่าไหร่ พอบอกได้ไหม กลางเดือนปลายเดือน ต้นเดือนนะคะ ต้นเดือนเมษาเจ้าค่ะ หกสิบวัน มีอะไรไหมไม่มีตารางท่านเทวดา มีไหมจะเข้าขอพรไหมเข้ามาทีเดียวกันเลยทีเดียวกันเลยค่ะ ใคร เอามาสิมาถามปู่เหรอ จ้ะ จ้ะ แม่เป็นพักมีคำถามค่ะ ว่า
ปู่คะหนูมาปฏิบัติของลูกยี่สิบห้าวันแล้วทีนี้หนูได้มาทำหน้าที่ในตรงนี้คือ
มาช่วยชงชาทำชา
ช่วยชงชาแล้วก็ดอกไม้จัดดอกไม้แต่ไม่ได้ปฏิบัติเต็มที่แล้วจะเป็นอะไรไหมคะ
ค่ะ
เจ้าครบหรือยังกันเล่าแล
ยังยังไม่ครบ
ยังไม่ครบเจ้าค่ะ
ถ้ายังไม่ครบนั่นน่ะหนา หาเวลาตั้งปฏิบัติใหม่เถิดครา จะได้ครบสัญญาหนาที่กล่าวกับเขาไว้เอ่ย
ปฏิบัติเพิ่มให้เวลา
ตั้งใจ เวเอ่อยี่สิบห้าวันแต่ว่าจะบวชไปเป็นสามสิบวัน
ต่อไป
ได้ใช่ไหม
ได้
กลัวมันไม่พอ
ก็ปฏิบัติเยอะๆ ถ้าของแม่ขอพรเข้ามาพร้อมกันเลยนะทีเดียวไม่ต้อง
ปู่ค่ะวันก่อนที่ว่าเจ้ากรรมนายเวรชาติที่ห้าเนี่ยต้องระบุชื่อไหมคะ
ก็เอ่ยขานบอกไปไงเล่าเจ้า ว่าใครกันเล่านั่นแหละหนา เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่เราเคยเข่นฆ่า ใช้มือฟันเขาหนาให้รับบุญกุศลไป
เดี๋ยววันนี้ก็
ไม่ต้องเอ่ยชื่อเอ่ยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่เคยทำอะไรกันไว้
ไม่บอกชื่อ เดี๋ยววันนี้หนูก็โกนหัวค่ะ แล้วก็
ตั้งใจทำให้เขาเถิด อโหสิกรรมด้วยนั่นหนา จะได้ไม่มีเวรกรรมติดตัวเรามา จะได้หมดกรรมชาติหนากันในชาตินี้เอง
อันนี้ไม่ทราบว่าสมัยของสงไอสงครามช่วงไหนปู่
อย่าอยากรู้มากไป
เอาแล้วแม่
มันเกินเหตุ
รู้เท่าแท้ของเรา
แค่บอกแค่นี้ก็ทำเถิดหนา ทำแล้วมันได้ดีกับตัวเจ้าเองนั่นแหละครับ ไม่ต้องถามขยายความมากมายหนาให้เข้าใจ
ถ้าแม่มาเข้าขอพรเข้ามาพร้อมกันเลย
พวกเจ้าทั้งหลาย
อ๋อถวายปู่
ให้ฟังกันไว้ด้วยเถิดหนา นรกสวรรค์มีจริงครา ให้พวกเจ้าตั้งใจภาวนากันให้ดี ยุคกุริยุคเร่งเข้ามา ผู้คนจิตใจหยาบช้าเร่งเกิดแล้วสินี่ พวกเจ้าต้องเก็บเกี่ยวบุญบารมี ส่งเสริมทีให้ได้หลุดพ้นกัน หากแม้นว่ายังไม่หลุดยังไม่พ้น อย่างน้อยคนได้เป็นเทวดาอันสุขสันต์ หากแม้นว่ายังไม่ได้มากมายกัน ให้ตั้งใจอธิษฐานนั้นยุคศรีวิไล พวกเจ้าจงอย่าชะล่าอก ชะล่าใจคิดเพลินสนุกสนานหนา กาลเวลาไม่รออีกครา จงเร่งทำเถิดหนารักษาศีลให้ครบเอ่ย ภาวนาให้ขึ้น ด้วยที่จิต เพ่งพินิจคุณงามความดีพระองค์พระสัมมาไว้ ให้พวกเจ้าจงตั้งทานศีลภาวนาเร่งทำไป เวลาไซไม่รออีกแล้วหนา ข้าแค่บอกได้แค่เตือนเยือนแค่นี้ ให้พวกเจ้าเพ่งพิจารณาให้ดีกันเถิดหนา หากชักช้าไม่มีผู้ใดช่วยได้ทันการครา เวลาหนาไม่มีรอกันต่อไป องค์ท่านเจ้าก็เร่งเฝ้าเร่งทำทุกทางทิศ ตัวพวกข้าก็เพ่งพินิจช่วยพวกเจ้าไม่เว้นวาย เพราะฉะนั้นเหลือแต่พวกเจ้าเองนั่นเอ่ย จะเร่งเลยหรือนิ่งนอนเดียวดายกันล่ะหนา หากเร่งวันเร่งคืนเพ่งพิจารณากายสังขารครา บุญจะมีมากมายหนาส่งเสริมให้ได้ดี หากเจ้านั้นรีรอรอยึกยัก ก็คงช้าชักไม่ทันท่วงที เรือขบวนเรือลำนี้นี่แหละครา ถึงข่าวต้องจากราหากไม่มาบุญไม่มี
สาธุ
ให้พวกเจ้าตั้งจิตอธิษฐาน บุญหนุนนำที่ทำมากันนี่แหละหนา ให้บุญนี้ส่งพวกเจ้าถึงแดนนิพพานครา หากยังไม่คลายหนาได้ถึงเช่นกระไร ขอบุญนี้ไซส่งหนุนนำพวกเจ้าทุกคนเอ่ย ให้สู่แดนศรีวิไลเลยคือยุคพระศรีอริยเมตไตร
สาธุ
ถึงข่าวข้าต้องลาจา ต้องลาจากกับภาคกันแล้วหนา ให้พวกเจ้ามีบุญญาธิการกันทุกคนกันเอ่ย ข้าและปู่ยมเลยต้องกล่าวคำอำลา
เทวดาทุกองค์ทรงพระเจริญเจ้าค่ะมีบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปนะเจ้าค่ะช่วยเหลือ